กลับตลปัดสิว่าเราลองคิดบ้างไหมว่าเอ๊ะถ้าบางอย่างเราทำอาจจะไม่ค่อยเข้าท่านะ แล้วถ้าเกิดลูกเขาอยากจะสอนเราเนี่ยไม่ใช่สอนอยากจะบอกเราเนี่ยยากกว่าไหม
ครับ
บางทียากกว่าอีกเนี่ย
ยากค่ะ
มันต้องคิดใจเขาใจเราอย่าคิดแต่มุมมองตัวเองอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
วิธีการหลักก็คือว่าเราจะแนะอะไรใครยังไงก็ตามเนี่ยอย่าทำให้เขาเสียศักดิ์ศรี
ครับ
อืม
ให้เขารู้สึกถูกหมิ่นเกียรติเสียเกียรติ อย่าทำด้วยอารมณ์ว่าพอเราไม่ชอบใจก็อยากจะให้เขารู้ว่านี่เขาแย่นะเขาทำผิดนะคุณผิดนะเนี่ยเสร็จแล้วนี่ฉันให้อภัยนะไม่ถือนะเนี่ยแต่ว่าให้รู้ด้วยนะว่าคุณผิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันสุชาดาทองใจค่ะ
นี่ให้เห็นความใจกว้างของฉันบ้างอะไรต่างก็ได้อย่างนี้ไม่ work
และผมขวัญชัยปรีดีครับ
<laughs> ต้องว่า
พบกับเราและสาระดีๆในรายการข้อคิดรอบตัวครับ
อยู่บนพื้นฐานความรักและความหวังดีเพราะฉะนั้นเราเองจะต้องระมัดระวัง
ค่ะ รายการที่จะนำเอาประเด็นสำคัญนะคะที่เกิดรอบตัวเรามาพูดคุยกัน
ให้ทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยกระทบกระเทือนน้ำใจให้น้อยที่สุด
พร้อมทั้งให้ข้อแนะนำในการแก้ไขปัญหาด้
อืม
ถ้าหากอยากจะแนะ
วยค่ะ
ครับ
อะไรใครก็คือ
และในรายการของเราในวันนี้นะครับก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวที่มีเพียงหนึ่งวันใน
สะกิดสะเกา ในรูปแบบที่เหมาะสมพอให้เขาได้คิดนิดๆนี่ถ้าเป็นคนมี
ครับ
หนึ่งปี
ปัญญามากไปบอกตรงๆเขาไม่ชอบ
นั่นก็คือวันวาเลนไทน์ครับ แต่รายการของเราในวันนี้ไม่ได้มีเพียงการส่งความรักให้กับคู่รักเท่านั้นนะครับยังมีการส่งความรักให้กับครอบครัวและสังคมอีกด้วยครับ
เราอาจจะต้องใช้วิธีการเหมือนพุทธเจ้าสอนสารีบุตรเนี่ย พระสารีบุตรเนี่ยปัญญามากนะ พาบริวารมาสองร้อยห้าสิบเนี่ยฟังธรรมพุทธเจ้าจบปั๊บบริวารพระอรหันต์หมดแล้ว
เมื่อความรักไม่ได้มีแต่การรับเป็นความรักที่มีแต่การให้
อือฮึ
พระสารีบุตรยังเป็นแค่พระโสดาบัน
ให้อย่างไรจึงจะมีความสุขเราไปกราบเรียนถามพระมหาดรสมชายฐานวุฒโธกันค่ะ
ต้องสามเดือนนะกว่าจะได้เป็นพระอรหันต์ แล้วตอนเป็นพระอรหันต์เป็นตอนไหนรู้ไหม คือตอนฟังเทศน์พุทธเจ้าฟังปั๊บคนอื่นเนี่ย
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ตรองตามปั๊บบรรลุธรรมเลยใจนิ่งเป็นสมาธิพระสารีบุตรมัวแต่คิดลึกไง
เนื่องจากในช่วงนี้นะคะก็
ครับ
เอ๊ะเรื่องนี้เป็นยังไงคิดมากชาวบ้านเขาอีกสี่ห้าชั้น
เป็นช่วงเทศกาลแห่งความรักค่ะอยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์เกี่ยวกับความคิดเห็นในเรื่องของความรักค่ะ
ผลคือใจก็เลยยังไม่นิ่งเท่าที่ควรเลยยังเป็นแค่พระโสดาบันไม่เป็นพระอรหันต์
ครับ
มาบรรลุตอนที่
คือความรักเนี่ยเป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง
ยืนพัด
ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนี่ถือว่า
ถวายพัดพระเจ้าอยู่ แล้วพระเจ้าแสดงธรรมให้กับคนกลุ่มอื่นที่มา
ส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด
พระสารีบุตรอยู่ข้างๆฟังไปด้วย
ของคนคนนั้นเนี่ยอย่างมากเลยทีเดียว
ปุ๊บเป็นพระอรหันต์ตอนนั้นเอง
งั้นเราจะเห็นว่า
อืม
ตอนพระเจ้าเทศตรงๆกับตัวเอง
บทเพลงเอ่ยบทกวีเอ่ยในโลกเนี่ยส่วนใหญ่จะ
คนเราบางทีปัญญาเยอะจะตั้งการ์ดนะเอ๊ะเขา
ครับ
เกี่ยวเรื่องความรักความใคร่กันเนี่ยเป็นส่วนใหญ่
จะมาอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าจะอย่างนี้ต้องคิดให้ลึกๆหน่อย
ครับ
แต่พอเขากำลังพูดคนอื่นฟังใจมันไม่ได้ตั้งการ์ดเลยสบายๆตรองตามปั๊บปุ๊บบรรลุธรรมเลยเออ
ยิ่งคนในวัยหนุ่มวัยสาวแล้วแล้วก็อารมณ์เรื่องนี้ก็จะยิ่งแรงเป็นพิเศษ
อืม
บางทีเนี่ย
พูดถึงเรื่องความรักยังจำได้สมัยเรียนที่มัธยมนะ
เรากำลังบอกคนอื่นอยู่คุยคนอื่นแล้วเผอิญเรื่องมันเป็นเรื่อง
ค่ะ
มีบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หก
ที่ เขาเองสะกิดให้ได้คิดขึ้นมานะแล้วปุ๊บเหมือนกับเขาคิดเอง
ที่พูดเรื่องความรักพอจำได้ไหมเอ่ย
ถ้าเขารู้สึกว่าเขาคิดเองคิดได้เองเนี่ย
ลองลองทวนกันดูนะ
ครับ
บอก
ปัญหาจะน้อย
ความเอ๋ย
ครับ
ผลกระทบเนี่ยจะน้อย
ความรัก เริ่มสมัครชั้นต้นณหนไหน
งั้นเราเองต้องวางเป้าว่า ต้องการบรรลุเป้าหมายอย่างเงี้ยแต่ว่าหลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนน้ำใจใครเนี่ย
เริ่มเพราะเหมาะกลางวางหัวใจ หรือเริ่มในสมองตรองจึงดี
ให้ได้มากที่สุดแล้วจะดี
แรกจะเกิดเป็นไฉนใครรู้บ้าง
ให้บนพื้นฐานความรักความหวังดีจริงใจการแคร์ความรู้สึกจริงๆเถิดนะจ๊ะแต่
อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ควรที่
ค่ะ
ไรถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยง
ไม่ใช่ทำมากจนกระทั่งตัวเองเครียดไปเองนะ ก็ให้พอดีพอด
ผู้ใดีมีคำตอบขอบใจเอ่ยพอจำ
ตรงนี้ก็แล้วกันเจริญพร
แล้วถ้าเกิดว่าเรา
กันได้ไหมเอ่ย
ก็จะตอบ
พยายามอย่างเต็มที่แล้วค่ะแล้วมันเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันขึ้นมา
เออมันก็ตอบเหมือนกันนะตอบเอยตอบค่อยเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันเอาเองก็แล้วกัน
เราจะมีวิธีการขอโทษกันยังไงบ้างคะที่จะทำให้
อันนี้เออมีอีกอันที่
ปรับความเข้าใจกันได้อย่างบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นค่ะ
ให้ ข้อคิดเกี่ยวเรื่องความรักดีเหมือนกันท่านบอกที่บอกว่า
ตรงเรื่องนี้นี่นะ เนื่องจากอารมณ์รักมันแรงเหมือนรถก็วิ่งเร็วใช่ไหมถ้ารถวิ่ง
จะตัดอื่น
ค่ะ
ช้าๆจะเฉียดจะเฉียดหน่อยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอวิ่งแรงๆปุ๊บเนี่ยเป็นไงเอ่ยเกิดอุบัติเหตุทีมันจะแรงนะ
ฝืนหักจะถักอื่นฝืนหักก็จักได้ หักอะไรนี้ไม่
ค่ะ
หน้าหม้อยุบอะไรต่างๆนานานี่ไปเลยเนี่ย
หลุดสุดจะขาด สารพัดตัดขาดประหลาดนัก
เหมือนกัน คนบางทีอารมณ์รักหวานชื่นก็
แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ
หวานแหววเลยแต่
อื
อืม
ถึงคราวพอเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ม
เออบางทีเนี่ยบางคนพอมีความรักเกิดขึ้น
มีความรู้สึกเหมือนว่า เหมือนแก้วมันร้าวไปแล้ว บางคนคิดอย่างนี้นะ
เรียกว่าถ้าเกิดผิด
ครับ
ชาตินี้คงยากจะประสานกันได้เหมือนเดิม
หวังอกหักแล้วก็เรียกว่า มองฟ้าฟ้าก็หม่นหมอง
มันร้าวมันแตกไปแล้วเนี่ย
มองดินดินก็เศร้าดูต้นไม้ใบหญ้าดูมันแย่ไปหมดเลยเนี่ย
แต่ว่าจริงๆแล้ว แก้วจะแตกจะร้าวจะประสานได้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับใจ
อารมณ์มันจะเกาะอยู่เรื่องนั้นเนี่ยตัดใจไม่ขาดเลย
ถ้าใจเกาะติดเรื่องนั้นเนี่ยแล้วก็เกาะติดกับความรู้สึกเดิมๆนะมันก็เหมือนแก้วร้าวที่ประสานแล้วมันก็แค่เชื่อมมันไม่เหมือนเดิม
แต่ถ้าเกิดคนรักกันชอบกันบางทีห่างไปเป็นปีสามปีห้าปีไปอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างถิ่นต่างแดนยังไงเนี่ยก็
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใจมันโปร่งขึ้นมา
ยังมีความอาลัยรักถึงกันเนี่ยถึงอารมณ์รักเป็น
ค่ะ
ไม่ได้ยึดติดกับเรื่องนั้นเนี่ย
อารมณ์ที่มี พลานุภาพนี่ค่อนข้างจะรุนแรงมาก
มันก็พร้อมจะประสานได้เหมือนเดิม แก้วร้าวไปเข้าโรงงานหลอมเดี๋ยวมาเป็นแก้วใบใหม่เนี่ยมีรอยร้าวไหม
ทั้งทางบวกและทางลบผิดหวังมาบางที ทำเรื่องร้ายๆได้นะ
ไม่มีมันหลอมเสร็จ
ไม่มีค่ะ
ถ้าฉันไม่ได้ใครก็อย่าได้เลยอืม
เรียบร้อยออกมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้น
อืม
ทำลายแทนอันนี้ก็มีเราได้ข่าว
จะเป็นอย่างใด
ค่ะ
คราวกันอยู่เนี่ย
ก็
จากความรักเป็นความแค้นก็แค่เส้นใยเดียวมันพลิกปึ๊บเลยเหมือนกัน
สุดแท้แต่ใจของคุณนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใจใสสว่างแล้วก็ไม่ถือใน
ท่านบอกว่าอารมณ์รักเนี่ยนะ
ความผิดพลาดในเรื่องที่ผ่านๆมาแล้วนี่นะ
ศัพท์ทางบาลีใช้คำว่าสิเนหา
ทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องเล็ก
เรามาแปลเป็นไทยว่าคำว่าเสน่ห์เสน่ห์นี่แหละ
หัวใจหลักการอยู่
ค่ะ
บาลีสิเนหาเนี่ย
ตรงนี้ ดีที่สุดนะ
ถ้าใจเกาะอารมณ์นี้เมื่อไหร่แล้วล่ะก็
ชวนกันเข้าวัดปฏิบัติธรรม
มันจะคล้ายๆ
ครับ
ค่ะ
ให้เป็นคู่บุญคู่บารมีไม่ใช่ว่าเป็นอะไรล่ะ
ลิงติดตัง เราเคยรู้จักลิงติดตังไหม รุ่นพวกเราอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกถ้าคนสมัยก่อนจะนึกออกนะ
คู่ทุกข์คู่ยากนะ คู่ทุกข์คู่ยากไม่เอา
เวลาเขาจะจับลิงไหนเนี่ยลิงป่าใช่ไหม
เราเป็นคู่บุญคู่บารมีดีกว่าคู่ทุกข์คู่ยากเนี่ย
เขาจะเอาตังคือเป็นอะไรน้ำมันอารมณ์ที่เหนียวยาง
ไม่ต้องห่วงพี่จะเลี้ยงด้วยลำแข้งอย่างนี้นะ ถ้าทางจะแย่อย่างนี้นะ
เป็นเหนียวหนึบเลยเหมือนกับกาวเหนียวๆเนี่ยนะ
เออถ้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็รู้จักเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องการทำความดีเนี่ย
แล้วก็ ไปวางเอาไว้
มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเหมือนกันดีไหมเอ่ย
โดยลิงมันจะชอบเลียนแบบคน
ดี
ดีครับ
มัน
ถึง
ค่ะ
จะแอบดูว่าคนทำยังไงเขาก็จะวางไว้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย
คราวเนี่ยเออใจนี่นุ่มนวลอ่อนโยนทั้งคู่เนี่ย
ก็จะทำเอามือมาจับจับแตะๆเนี่ย
มีธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย
แล้วเดี๋ยวสักพักคนก็เดินไป พอคนเดินหลบไปปั๊บลิงมันเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นคนแล้วมันจะเริ่มไต่ต้นไม้ลงมาต้นมะพร้าวลงมาถึงปั๊บ
ชีวิตครอบครัวเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานทุกอย่างดีหมดเนี่ย อย่างนี้ถึงจะดี
มันก็มาลองแตะดู
เจริญพร
พอมันแตะมือแรกปั๊บ
ก็เต็มอิ่มกับเรื่องราวของความรักไปหลากหลายรูปแบบนะครับ
ตึก อยู่เลยใช่ไหม ติด ดึงไม่ออกทำไงเอ่ย
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะเราก็ได้รับฟังข้อคิดและก็แง่มุมดีๆนะคะ
มันก็เอามืออีกมือมายัน ก็จะเอามือแรกดึงออกนะจะยันดึงมือแรกออก
ในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะซึ่งเราก็
ตึกติดอีกสองมือเป็นไงเอาขาช่วย
จากที่เราได้ทราบกันนะคะว่าความรักต้องมาคู่กับความรับผิดชอบถึงจะไปได้อย่างยืนยาวและที่สำคัญนะคะถ้าเป็นคู่กันแล้วเนี่ยก็ให้เป็นคู่บุญคู่บารมีกันค่ะ
อีกขามาช่วยยันขาที่สามปึ้งอยู่อีก เอาขาที่สี่มายันปึ้งสี่ขาอยู่หมดทำไงเอ่ยเอาหัวไปดัน
แล้วเราก็จะได้สร้างบารมีร่วมกันไปนะคะ
ปึ๊กเดียวเนี่ย
แล้วก็จะเอื้อในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยค่ะ
ทั้งสองแขนสองขาและสองมือสองเท้าเนี่ย แล้วก็หัวเนี่ยกระจุกอยู่ตรงนั้นเองเนี่ย
และในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ชาวบ้านก็ออกมาจับหิ้วไป ใส่ปลอก
เจริญพร
ที่ได้เมตตาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ
คอล่ามโซ่เป็นลิงเลี้ยงสบายไปเลยเนี่ย นี่แหละคือลิงติดตัง
ครับผมคุณผู้ชมท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยหรืออยากได้รับคำแนะนำดีๆจากทางรายการ
อารมณ์ของใจเหมือนกันปกติใจคนเราจะเพลิดในอารมณ์ต่างๆนะ เดี๋ยวคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาในรายการได้เลยครับสำหรับวันนี้พระอาจารย์
แต่พอเจออารมณ์รักเมื่อไหร่
และเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ไปถามหนุ่มถามสาวดูจะรู้ดีเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ปึ๊กเดียวเนี่ย
เจริญพร
กลายเป็นลิงติดตังเนี่ยหลับตาลืมตาฝ่ายหนุ่มเห็นแต่หน้าสาวลอยมาฝ่ายสาวเห็นแต่หน้าหนุ่มลอยมาคิดเรื่องอื่นไม่ออกแล้วดูไปที่ไหนก็เห็นแต่หน้าเขาลอยมาใจมันหมก วนอยู่กับอารมณ์นี้เนี่ย นี่คือสิเนหาแปลว่ายางเหนียว
อืม
เจริญพร ให้เรารู้กันว่าเรื่องความรักเนี่ยอารมณ์สิเนหาเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเราเองระวังว่าอย่าให้เป็นลิงติดตังเสร็จแล้วก็ถูกจูงในทางที่ไม่ดี ได้ก็แล้วกัน ความรักที่จะเกิดผลดีคือเปลี่ยนพลังขับเคลื่อนที่รุนแรงเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปในทางสร้างสรรค์ได้จะต้องไปคู่กับความรับผิดชอบ ถ้าปล่อยให้อารมณ์ สิเนหาเนี่ยดึงเราเพลิดไปตามอารมณ์ เกิดผลเสียได้เยอะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เกิดขึ้นมาคู่กับความรับผิดชอบนะ ซึ่งมันก็คือการไม่มองอะไรไกลขึ้นกว่าความต้องการเฉพาะหน้า ถ้าอย่างนี้แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนอารมณ์นี้ไปในทางสร้างสรรค์ได้
อืม
อย่างเออมี พระเดชพระคุณพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งท่านเล่าให้ฟังว่าท่านก็ฟังมาจากพระอาจารย์ท่านอีกต่อหนึ่งซึ่งพระอาจารย์รูปนั้นเนี่ยเป็นเคยเป็น อุปถากเป็นพระเลขาส่วนตัวของพระเดชพระคุณหลวงปู่ปากน้ำเลยตอนหลังมาเป็นเจ้าวาดวัดราชโอรสารามนะท่านพระเดชพระคุณพระราชโมลีองค์ก่อน
ค่ะ
องค์ปัจจุบันคือพระเดชพระคุณธรรมกิติวงศ์ ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของท่านมาตุญาตเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเจ้าคุณพระราชโมลีเล่าให้ฟังว่า ท่านนายห้างสวัสดิ์โอสถานุเคราะห์
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่ประสบความสำเร็จมากเนี่ย เริ่มต้นตอนที่เขายังหนุ่มฐานะก็ยังธรรมดานะไม่ได้มีฐานะ แต่ฝ่ายภรรยาคือ เอ่อคุณหญิงล้อมเนี่ย เป็นลูกเจ้าสัวมีฐานะดีมากเลย คราวนี้ก็พึงใจกันหญิงชาย แต่ว่า หญิงสมัยก่อนจะอะไรก็ต้องฟังคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมเอ่ย
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไปให้หมอดูกี่เจ้ากี่เจ้าดูหมอก็บอกว่าแต่งไม่ได้นะแต่งแล้วจะแย่จะอย่างนั้นจะอย่างนี้ล่มจมอะไรต่างสารพัดอย่าง แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยมีความเคารพพระเดชพระคุณหลวงปู่ปากน้ำมาก
อืม
ก็เลยมากราบพระเดชพระคุณหลวงปู่ถามว่าจะเอายังไงดี พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านหลับตานิ่งๆพักเดียวท่านบอกว่าแต่งเลยแต่งแล้วจะรวยอ้าวสวนหมออื่นทั้งหมดแต่ความที่คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงเคารพหลวงปู่มากพอฟังปั๊บเลยอนุญาตให้แต่ง
ครับ
ฝ่ายหญิงฐานะดีนะฝ่ายชายธรรมดานะแต่พอแต่งปั๊บเนี่ยจากความรักที่มาพร้อมความรับผิดชอบ ฝ่ายชายรู้สึกว่าโอ้โหฝ่ายหญิงเนี่ยเหมือนดอกฟ้าโน้มกิ่งมาหาเรา
ค่ะ
ให้โอกาสให้เกียรติเราขนาดนี้เนี่ยงั้นเราต้องรับผิดชอบ ทุ่มเททำงานอย่างหนัก วิริยะอุตสาหะรับผิดชอบครอบครัวให้เกียรติฝ่ายหญิงตลอดชีวิตไม่ใช่ชอบตอนสวยๆสาวๆแล้วพอมีอายุขึ้นมามีลูกขึ้นมาแล้วก็ไม่สนใจใยดีไปหาเล็กหาน้อยไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ค่ะ
คือรับผิดชอบตลอดชีวิตเลย ฝ่ายหญิงเองก็ เรียกว่าเป็นหญิงแม่ศรีเรือนเนี่ยดูแลทุกอย่างไว้อย่างดีเหมือนกันฝ่ายชายหาทรัพย์ได้มอบให้ฝ่ายหญิงดูแลการเงินหมดเป็นใหญ่ในบ้านเนี่ยมอบทรัพย์ให้ฝ่ายหญิงก็จัดการดูแลทุกอย่างอย่างดีเอาไปใช้ซื้อที่ซื้อทางลงทุนทุกอย่างเนี่ยจนเจริญงอกงามขึ้นมา สุดท้ายเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเป็นพันเป็นหมื่นล้านเลย
ครับ
นี่คือการเปลี่ยนพลานุภาพของความรักที่มาพร้อมความรับผิดชอบเนี่ยให้เป็นพลังขับเคลื่อน ไปสู่ความวิริยะอุตสาหะในการสร้างฐานะสร้างตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จ ความรักที่มาพร้อมความรับผิดชอบจะยั่งยืน แต่ถ้าเกิดเป็นความรักแบบหนุ่มๆสาวๆแค่เฮอเฮอเอ๊ะดูจิ้มลิ้มพิมเพลาดีแล้วก็วุบวุบฟับฟับวุบว่าไปชั่วคราวนะบางทีผ่านไปคืนสองคืนยังไม่รู้อีกฝ่ายชื่ออะไร
โอ้
ไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วเราก็แย่แน่เลยแย่แน่นี่นะเพราะฉะนั้นนี่เอออย่าดูเบาเรื่องความรักว่าเกิดขึ้นมาทีแล้วเราก็ ฤทธิ์เดชมันเหลือเกินเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พุทธเจ้าท่านบอกเลยสิเนหาคือยางเหนียวปึ๊กเดียวอารมณ์นั้นอยู่เลย